เพราะระยะทางที่แสงเดินทางเราเรียกว่าปีแสงหรือภาษาอังกฤษเราเรียกว่า light year ซึ่งเป็นระยะทางในอวกาศ ลูกจ๋าเราอยู่บนโลก มองดูดาวดาวไกลมาก เชื่อครู วิชาวิทย์ อยากให้ลูกแปล โชติสว่างมาตรการวัด ปรากฏไปว่าอะไรลูก มองเห็น นี่คือความสว่าง ที่ คน บนโลกมองเห็น ลูกใช้คำว่าปรากฏคือเมื่อลูกมองเห็นเห็นไหมลูก ฉันเห็นคุณยายปรากฏที่ปลายเตียง ใช่ไหมคะลูก น้ำตาคลอเลยนะครับ ลูกครับ แต่มันมีคำหนึ่ง ที่ลูกเจอในวิชาคณิตศาสตร์ สมบูรณ์ คำว่าสมบูรณ์คือการทำให้เหนือกว่าคำว่าสมบูรณ์เห็นไหมลูก ภาษาอังกฤษใช้คำว่า absolute ซึ่งแปลว่าแน่นอนใช่ไหมลูก absolutely ถ้าลูกแปล นี่ก็คือความสว่างจริงๆที่แน่นอน ดังนั้นคนบนโลกดูดาวต้องโชติมาศ ปรากฏโอเคป่ะ แต่ถ้าลูกอยากรู้จริงๆ ต้องเป็นโชติมาศสมบูรณ์คือลูกต้องเหมารถไปดูดาวใกล้ๆโอเคไหมคะ ถ้าสีของดาวนี่แหละเขาเรียกว่าสเปก ตัมถ้าเจอสีเหลืองเมื่อไหร่นั่นก็คือ พระอาทิตย์ลูก โอเคนะครับ จะเป็นสีเหลือง ลูกครับดวงอาทิตย์อยู่ใกล้เรามาก เราจึงมองว่าดวงอาทิตย์สว่างเหลือเกิน ขอบคุณมากลูก อันดับจะอยู่ที่ลบ 26.7 จำครับ เขาจัดอันดับแบบนี้ลูกโชติมาศเขาจัดเป็นอันดับเดี๋ยวครูหาที่จดให้ จดตรงหน้าครูนี้ตรงนี้แล้วกันนะครับลูก